กู
บอกกันได้เลย เราไปทางกู
เดี๋ยวมาไม่นานกว่าเลย น้ำกับมันเยอะมันเยอะนะ
ไอ้ควายตัวนี้
อยู่กินไงควาย
ควายของอีป้อนเนี่ย
อ๋อ
ไอ้มีควาย
ไอ้มีควาย
นั่น
ไอ้ควายวันนั้นถ้าไม่เจอนั่นก็เลยนะ
มัน
มัน
เที่ยวก็เลย
จิบเซ่เดียว
ไอ้นัท
ปล่อยตรงให้รู้ฮักโกทั้งหมดเลย
หน้าจำนายมันได้เหนือด้วยแนววิวนะ หลวหน้าจำได้เหนือด้วยแต่ก็ผมได้ยิกก็มั่งไอ้นี่ไม่เลย
มันได้ดำได้เออดำได้
เดี๋ยวพลันเลย
มันว่างกันได้เหนื่อยเลย
ไอ้โยงก็เดินวันเว้นวันมือ
ป้องต่อยกระจอบตานี่
คนเดิน
ป้องต่อยมันจนตานี่กัน
มาว่าก็แบบนี้แต่บอกก็เบมันแต่ไม่เป็น
ไม่เอาไม่ใช่เคยว่างก็นี่ว่างก็เบปี้
มันอยู่บอกก็นี่เลยเรื่องนี้ไง
แล้วแต่ว่าโยไม่โยนี่
ไม่ได้โยนไม่ตั้งไม่เดี๋ยวผมนะ
แต่ว่าโยไม่โย
ไม่ได้โยนไม่ตั้งไม่
นึกถึงไอ้กว่าจีอันเนาะเอ้ย
เอออยู่กันเนี่ยนะ
ไอ้กว่าจีอันขึ้นอยู่กล้ากลัวมั่วเปือน
อยู่
ไม่เจ็บตัว
ตรงนั้น แต่พอไปต่างตรงนั้นก็คือ
นัดเอา
ต่อด้วยหนอกจากเลย